สบายดี
สบายดีสบายดีพี่พี่ เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่ที่ทุกคนอาจจะบ่ลึงหูลึงตาเนาะ มื้อนี้น้องลี่มาเฮือนน้องหนิงเนาะทุกคน น้องถ้าถามว่าน้องหนิงแม่นไผน้องหนิงก็สิว่าเป็นหมู่ก็แม่นเนาะเพราะว่าลิ้นนำกันมาแต่น้อยเนาะแต่ว่าเป็นหมู่ที่เป็นลูกอ้ายลูกน้องกันเนาะแม่ของน้องหนิงหั้นก็คืออ่าเป็นเอื้อยของแม่น้องลี่เนาะแล้วก็ลิ้นนำกันมาแต่น้อยมื้อนี้ก็แล้วก็อีกคลิปหนึ่งถ้าทุกคน บ่บ่ค่อยเห็นน้องหนิงอยู่ในคลิปน้องลี่ดอกเนาะเพราะว่าน้องหนิงบ่บ่ได้ค่อยได้ถ่ายเนาะน้องลี่ก็ไปอยู่เวียงเนาะแล้วก็คลิปหนึ่งล่าสุดที่น้องหนิงเข้านำน้องลี่ก็คืออ่าคลิป
ตำ
ตำส้มโอแม่นบ่ ตำส้มโอกินตอนที่น้องลี่มาเวียงสุดนั้นเนาะมาจากเวียงจันทน์สุดนั้น แล้วมื้อนี้มากะมีข้าวไฮเนาะทุกคนเนาะน้องลี่ก็เลยว่ามาเฮือนน้องหนิงตอนนี้น้องหนิงยังบ่อยู่เนาะเดี๋ยว ถ้าน้องหนิงมา
ข้าวให้อ่ะ
น้องปานบ่ฮู้ว่า
อืม
ก็คือมีอันเมื่อคืนนี้เนาะวันที่ มื้อนี้แหละทุกคนวันที่สามแม่นบ่ มื้อที่ถ่ายคลิปนี้น่าจะเป็นวันที่สามเนาะน้องลี่ก็บ่ได้เอาโทรศัพท์มา เนาะ ก็คือมื้อวันที่สามตอนเช้าตอน ประมาณ สี่โมง
สิบโมง
สี่โมงนี่แหละเนาะทุกคนก็คือน้องหนิงรถจักรน้องหนิงหันเสียเนาะทุกคนเนาะก็คืออัน
กลางคืนแล้วบ่
อืมรถจักรอันตัวนี้นี่แม่นหากะซื้อพร้อมกับแม่ของบอลลี่เนาะก็คือช่วงนั้นน้องลี่ไปเบิ่งรถรถมือสองถ่ายคลิปให้พี่ๆ
สิบเอ็ดโมง
เอฟ ซี เบิ่งอยู่เนาะอยู่คลิปคลิปอยู่ซองน้องรจนาลองสารก็คืออ่าซื้อนำกันหันสองคันเนาะพร้อมกันรถมือสองเนาะเป็นรถเว็บร้อยอยู่ทางลาวสิเอิ้นรถอ่า
เรียบร้อย
เว็บไทยเนาะอยู่ฝั่งลาวสิเอิ้นแนวนี้ แล้วก็ซื้อมากะประมาณได้ประมาณสามเดือนนี่แหละแต่ว่ารถของน้องหนิงนี่ซื้อมาอ่าเฉพาะเที่ยวเนาะเที่ยวในการหาเงินหาอยู่หากินในการอ่าใช้ชีวิตนั่นแหละแต่ว่าบ่ค่อยได้เที่ยวแบบเที่ยวอีหลีอีหลอหั้นบ่ค่อยเนาะก็คือเที่ยวแบบมื้อใดขายเลขเนาะก็คือออกจันทร์พุธศุกร์เนาะเลขแล้วน้องหนิงจึงสิได้เที่ยวเนาะ
จันทร์พุธศุกร์
ก็แบบ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จึงได้เที่ยวซี้นะเนาะบ่ได้แบบเที่ยวดุเนาะ
อ้าววันคาน
แต่ก็แบบอ่า มาเสียละในมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะก็คือเสียละ อ่ายังบ่ทันจับผู้ร้ายบ่ได้เนาะ เดี๋ยวน้องหนิงมาสิถามรายละเอียดอีกเทื่อนึงเนาะก็คือแม่หันแม่น้องบอนหันโทรไปบอกแม่น้องลี่ในตอนสี่โมงเช้าเนาะทุกคน แล้วก็พากันนอนบ่หลับเลย ตอนนี้น้องลี่ก็อยู่เฮือนน้องหนิงแล้วเดี๋ยวถ้าน้องหนิงมาสิถามรายละเอียดแล้วก็สิพาไปเบิ่งบ่อนที่จอดรถไว้เนาะเฮือนน้องหนิงก็เป็นลักษณะก็คือมีสองชั้นเนาะชั้นที่น้องลี่อยู่นี่แล้วก็ชั้นเทิงเนาะชั้นเทิงนั่นก็สิเป็นบ่อนอ่ะ ปาติ้งกับน้องหนิงนอนเนาะเดี๋ยวถ้าน้องหนิงมาสิให้น้องหนิงพาไปเบิ่งว่าจอดรถไว้บ่อนใดแล้วก็
สามชั้นนะบ่
อีหยังเป็นจั่งใดเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็ อ่า เฮือนก็ประตูบ่ค่อยดีเด้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวถ้าน้องหนิงมาแล้วค่อยเล่ารายละเอียดแล้วก็เข้าไปเบิ่งในการเสียเทื่อนี้เนาะทุกคนเนาะจั่งใดก็คลิปนี้ก็ฝาก พี่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้น้องหนิงเด้อเนาะเรื่องแบบนี้ก็คือ เฮ็ดให้เรารู้ว่ามีจงมีสติในการใช้ชีวิตบ่ว่าจะเป็น หนึ่งวินาทีหรือว่าเท่าใดก็แล้วแต่เนาะ แบบจงมีสติเด้อทุกคนเด้อเนาะแบบ ทุกมื้อนี่เป็นตาย้านบ่ว่าแต่เรื่องอันใดเนาะเรื่องคนเฮานี่แหละเป็นตาย้านที่สุดในตอนนี้นะ โอเคเดี๋ยวไปท้าน้องหนิงมากันเลยเนาะ ตอนนี้น้องหนิงมาแล้วเด้อเนาะเมื่อกี้นี้น้องหนิงไป เอาควายเข้าห่มเนาะ
แม่น
เอาเล่ามาสิ <laughs> ถามความรู้สึกก่อนเป็นจังเด้อ
เสียดาย
เสียดายอะเนาะโอ้เป็น เอิ้นว่าเป็น
เว้าแล้วน้ำตาสิออก
สิ่ง สิ่งของที่ใหญ่ที่สุดเนาะ ที่สูญเสีย อย่าให้อะ
ยาย
อย่าให้แม่กูให้นำก็
<laughs> ให้ทั้งสองคนเลย
ป่านนี้บ่ให้วะ
เอ๊ะ
<coughs> เสียงก็สิเป็นหวัดแด่ เพิ่มกับความไห้
แบบอัน หากะซื้อมาเนาะ ได้ สามเดือนเนาะ
ให้ ไอ้นี่ก็ให้
แล้วเป็นเด้อคือว่าเสีย
อ่า ฟ้าว ๆ ๆ
เสียใจนะทุกคนเนาะ
แม่น
รถตั้งว่ารถคือน้องลี่เป๊ะเนาะตอนน้องลี่ซื้อฮั่นก็คือช่วงเงินบาทบ่ขึ้นรถคันใหม่ก็คือน้องลี่ซื้ออยู่สิบหกล้าน สิบหกล้าน แต่ว่าเป็นอันมือหนึ่งบัดนี้เงินบาทขึ้นเนาะแล้วน้องนิ่งมาซื้อนี่ทึกช่วงเงินบาทขึ้น กะซื้อรถมือสองเนาะเป็นเท่าเดิมคันหนึ่ง
สิบเจ็ดล้านสี่แสน
สิบเจ็ดล้านสี่แสนเนาะกับแม่น้องบอน
อืม
เบิ่งเด้อเดี๋ยว
ไปซื้อนำเดียว
ไปซื้อพร้อมกันอยู่เวียงเนาะแต่ว่าอันน้องลี่บ่ได้พาไปซื้อ สิบเจ็ดล้านสี่แสนเดี๋ยวสิคูณเป็นเงินบาทให้เบิ่งเด้อเท่าใดเนาะ สิบเจ็ดล้านสี่แสน กระทึกอยู่นี่ สามสิบสี่พันแปดร้อยเนาะทุกคนหรือว่าสามหมื่นสี่พันแปดร้อย มันบ่แม่นเงินน้อยๆได้ทุกคนเนาะ เป็นตาย้าน อันเสียหันแม่นเอาไว้ในเฮือนวะ
แม่นเอาไว้บ่อนนั้นเลยไว้อยู่เรือนครัว
นี่ เอาไว้ในเฮือนได้ยังไงเพิ่นยัง เขายังมาลักเนาะ ช่วงนี้บ้านเฮาก็แบบบ้านที่น้องลี่อยู่นี่มีคนขี้ลักหลายแฮงนะเนาะ
คันนี้โตมากก็บ่เป็นหยัง
แม่น
อืม
ถ้าเลี้ยงหมา หมาหายหน่อยหนึ่งก็สิบ่เป็นเด้อเนาะ
เออคันเลี้ยงหมานี้คนแปลกหน้ามาแล้วมันก็สิเห่าเลยได้ แต่อันนี้เฮือนน้องนิ่งนี่บ่ได้เลี้ยงเนาะมีแต่เฮือนน้องเป็นเค้กพุ้นมันก็สิฟ้าวแต่เฮือนมันมานี่ก็ได้
คนมาเฮาๆแล่นเข้าไปเลยนะตัวนั้น
อืม เสียประมาณตอนจักโมง
ประมาณสองหาสามโมงนี่แหละ
อืมเอ๊ะเดี๋ยวคือว่าฮู้ว่าเสียซั่น เออเอี้ยนลูกวะ
แม่นเพิ่นลุกเพิ่นลุกมาเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วเพิ่นคิดว่าอั่นอีแม่หั้นไปตลาด
อืม
ไปตะไปไปตลาดตอนสี่โมงหั้นนะ
อืม
แล้ว แล้วมาเบิ่งรถแล้วบ่เห็น แล้วอั่นไปปลุกอีแม่ว่าฮ้องอีแม่ว่าแม่แม่ อ้าวเพิ่นละว่าอ้าวคิดว่าอีแม่ไปตลาดอ้าวสิได้ไปเด้อตลาดสี่โมงปานนี้อ้าวรถแล้วเพิ่นว่ารถของน้องหนิงหั้นคือบ่เห็นเพิ่นว่าซี้เนาะ
อืม
แล้ว ปลุกกันขึ้นมาน้องหนิงก็ยังบ่รู้ตอนนั้นแล้วบัดหนึ่งล่ะเพิ่นไปฮ้องหนิง รถโตเด้ไปสิเด้อละน้องหนิงก็ว่าอั่น อ้าวรถอ้าวรถก็อยู่หั้นล่ะบ่จอดไว้เหนือหั้นเด้ เพิ่นก็ว่าอ้าวบ่เห็นล่ะบ่น้องหนิงอั่นรู้เมื่อมาแล้วก็ลุกขึ้นมาแต่อ่า บางเทื่อหั้นแม่ลุกขึ้นมาหั้นยังบ่อยากลุกเลยทุกคนรู้แต่ว่ารถบ่เห็นลุกขึ้นมาเลย
อืมดูปุ๊บปั๊บ
มาแล้วก็บ่เห็น
อืม รถที่จอดอยู่นำกันหันมีสามคันแม่นบ่
แม่น
มีรถของอันอายน้องหนิงนี้
แล้วก็ของพ่อน้องลี่แล้วก็ของน้องหนิง
แล้วรถ เออแล้วก็ของน้องหนิงแล้วก็พ่อน้องลี่เนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นซุ่มแซวกันเล็กน้อยอยู่นี้ แล้ววันนี้อัน รถของอายน้องหนิงให้กับรถเวฟร้อยคือกันเดี๋ยวนี้ เนาะแต่ว่าเพิ่นเลือกเอาของน้องหนิง <laughs> เออไม่เด้เนาะของน้องหนิงหันไม่
เพราะว่ามันยังงาม ยัง คือกับของน้องลี่เลยเนาะทุกคน
เออ ของอันอายน้องหนิงหันซื้อได้ประมาณสองสามปีแล้ววะ
ประมาณสองปีนี่
สองปีแล้วเนาะสภาพกะซี
อืม
อัน
เก่าๆ
กะเก่าๆก้อนตัวที่ซื้อไม่เนาะ
แม่น
ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งบอนอัน เสียไป
ไป
<laughs>
เช้ามาหั้นทุกคนลุกขึ้นมาแล้วเห็นรถจอดอยู่นี่แต่มื้อนี้บ่มีแล้ว
<laughs> แต่ละมื้อหันเฮือนก็เป็นเฮือนสูงก็ยังบ่แล้วสมบูรณ์หั้นนะเนาะประตูประตูก็ยังบ่ดีแต่ละมื้อก็เอาไว้นี่แม่นบ่
แต่มันก็บ่เสียแต่มามื้อนี้มันบ่เห็นแล้วเนาะ
อืมเขาเขาเอาออกทางนี้เลยตี้นี่นะ
ทางนี้ตื่นมาประตูเปิดเลยนะ
เออ
แต่ว่าอั่นประตูทุกบ่อนนั้นอัดเบิด
อืม
บ่เห็นบ่เห็นว่าเขาเข้าบ่อนเดิเลยนะแล้วรถของพ่อน้องลี่จอดอยู่นี่ของน้องลี่จอดนี่ของอ้ายจอดแล้วอยู่บ่อนนั้น
อืมนี่เฮือนประมาณนี้แหละเนาะเขาก็เอาออกทางนี้เนาะ
อืม
สี่โมงเช้าหรือว่าอ่าสิเอิ้นว่าจั่งใด
ประมาณสามโมงสามโมงเช้าเพราะว่าเขาตื่นมาสี่โมงคือลุกแบบไปไปถ่ายจั่งซี้หั้นนะแล้วออกมาแล้วมันบ่เห็น
อืม อืม
แล้วพากันลุกมา
ประตูก็บ่ค่อยดีทุกคนนี่
แม่น
ประตูก็ประมาณนี้น่ะนี่ประตูอันนี้อัดอยู่นี่
มันไล่อะนะ
อืม
เราล็อกเขาก็ล็อกอยู่บางเทื่อเขาก็ลืมเปาะบางคืน
อืม
ต้องก็ไข่ไก่ปกติ
เขาเก่ง
เออทางนี้พัดอันนั้นทางนี้พัดบ่ดีเนาะ
ทางนั้นเอาอันนั้นล็อกด้วยซิเด้
นี่
มาไปซื่อ
ทางเฮือนครัวนี้พัดปิดในนี้หั้นนะนี่คันสิขึ้นนะขึ้นนี่ก็ได้นะมันจิบจิบนะสำหรับโจรนะนี่เนาะแล้วบอนนี้นี่ยื้อไข่กันยังได้นะบอนนี้นะนี่
ๆเอามือสอด
อืมเอามือสอดอยู่นอกแล้วก็นี่ออกไปมันก็เป็นทางแนวนี้ละสินะง่ายๆสำหรับโจร <laughs> เป็นเดี๋ยวแบบเพิ่นไปปลุกว่ารถเสีย
ตื่นเลยแต่อันแต่ละเทื่อหั้นปลุกลุกเนาะอยากนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าลุกไว
<laughs>
แต่ว่ารถบ่เห็นลุกรูพับขึ้นมาเลยนะ
โอ้เพิ่นโทรไปมื้อเช้านี่สี่โมงก็จะว่าตกใจหมดทำอิฐหันคิดว่าอันพอกูหันเอารถมึงเมื่อแล้วเฮ็ดเสียฉันได้ตกใจหมด
บ่ถ้าอันตอนนั้นเนาะว่าอันพ่อน้องบอลกับแม่น้องบอลหั้นสิเอารถของอันเพิ่นเมือแล้วว่าอันพ่อน้องลี่หั้นสิเอารถของน้องหนิงเมือเนาะแล้วพ่อแม่กับอันพ่อแม่น้องบอลหั้นซ้อนกันเมือแล้วเอารถน้องบอลเมือเอ้ยบ่แม่นเอารถของพ่อน้องบอลเมือ
อืม เอารถ รถเพิ่นมีสองคันเนาะ
แม่น
พอน้องบอล
ถ้าว่าพ่อน้องลี่เอาไปก็
บ่เสีย
บ่ก็สิแม่นของอ้ายเสีย
อืมก็สิแม่นของอายเสียเพราะว่าจอดเรียงกันอยู่นี่ก็คือแบบเขาคือสิมาซ้อมเบิ่งลายมือละแหละจึงฮู้ว่ามีรถจอดอยู่นี่เขามาเอาเฮาในเฮือนพี่ได้ทุกคน
แม่น
บ่แม่นง่าย
บ่ฮู้เลยบ่ฮู้สิเอ็ดเด้อเลย
<laughs> มืดแปดด้านแท้ๆก็
มันมาจบอยู่หันเลย
อืม มันมีหลายบอนขึ้นในเหือนก็ยังบ่แล้วสมบูรณ์
อันนั้นจะปีน
อันนี้มันก็ต่ำๆนะนี่ <coughs> ปีนขึ้นได้สบายเลยขนาดเฮาบ่แม่นโจรก็ยังปีนขึ้นได้นะนี่นะ มันบ่ได้ ยากปานนั้น ไปออกไปรวมกันอยู่นอก
เงินกะลักว่ะ
บ่
เงินบ่ได้ลักเพราะว่าบ่มีให้ลัก
ดีแต่
<laughs>
ถ้าไปเอาก็สิแม่นเงินเลขเนาะทุกคนน้องหนิงขายเลขเนาะเพราะว่ามื้อวานนี้น้องหนิงเฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็ออกไปเอารถเอารถที่เสียหั้นแหละเอาออกไปเก็บเงินเลขละน้องหนิงเอามาประมาณหกโมงแล้วก็เอาคืนไว้เลย
อืม
แล้วตื่นเช้ามามันก็บ่เห็นเนาะ
แล้วเนาะ
แม่น
ตอนแรกว่าสิซื้อรถคันนี้มาเพื่อต่อยอดเนาะตอนนี้
แม่น
ก็ลมกันว่าน้องนิ่งกะว่าสิเปิดซองแล้วแล้วก็สิเอารถคันนั้นเป็นรถที่เที่ยวถ่ายคลิปเนาะแต่ว่า โชคบ่ดีก่อนเนาะ
มันบ่อยู่นำเราแล้ว
มันมันนี่ละ
วันนี้ล่ะ
มันบ่อยากอยู่นำเฮาละมันบ่อยากนอนนำเฮาละ
บ่มี ผู้โจรขี้ถ้อยเนาะ ไปไปไป
ไป
เอาไปขังคุก
เป็นตาย้านแนวนี้แหละโจรนะปาน ตอนนี้ได้พาไปเบิ่งมาแล้วเด้อเนาะเฮือนก็เป็นประมาณนี้แหละ
คือ
เนาะอันนี้เป็นเฮือนอ่าเฮือนครัวเนาะบ่อนนี้ก็เป็นบ่อนอยู่แล้วก็บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนนั่งลิ้น แต่ละมือเนาะเฮือนนี้
มีสี่บอน
เป็นเฮือนอัน
นะ
ตั้งแต่สมัยตะกี้เนาะสืบมูลมาตั้งแต่สมัยตะกี้มันก็สิเป็นแบบ มันบ่ได้มาตรฐานคือเฮือนซุมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะนี่คือจังซั่นเขาสิขึ้นนี่ง่ายๆหั่นน่ะ
สงสัยแด้ <coughs> สงสัยย้านเขาปีนขึ้นนี่แด้แล้วก็ลงไปหั้น
อืม คือคนแบบอยู่บ้านนี่แหละเขาฮู้การเคลื่อนไหวเฮาฮู้เฮือนเฮาฮู้ซอกมุมว่ามันเป็นแนวเด้อ
แม่น
เนาะ เฮือนก็แบบอยู่แถวนี้เฮือนผู้เด้อก็บ่ได้ดีหมดนะทุกคน
ขึ้นทางใดก็ได้
อืมเฮือนอันนั้นเพิ่นก็ บ่มีอันนั้นสิขึ้นก็ง่ายเนาะแต่ว่าเขตนี้นี่รถเว็บไทยนี่มีแต่เฮือนน้องนิ่งเห็นบ่
สลี่นี่
เขตว่าเขตอยู่ในบ้านเขตน้องนิ่งอยู่นี่
มีอยู่นี่แม่นละมีแต่อื้อแล้วก็ของน้องรุน
อืม
<coughs> แล้วก็ไปถึงพุ่นก็มีอยู่
อืมอยู่แถวถึงพุ่นมีแต่ว่าอยู่แถวนี้นี่มีแต่ของน้องนิ่งนี่ กับของอายเนาะ
เสียสองคันเลยนะทุกคน
เอออยู่เฮือนน้องนิ่งนี่ปีก้อนสองปีก้อนนั้นแม่นของอายเสีย คันสีแดงเนาะแต่ว่าของน้องนิ่งนี่เป็นคันสีออกดำๆเนาะเขาเอิ้นสีอันเด้อก็
แม่น ดำเขียว
อืมดำเขียวสิแม่นดำแท้กับบ่แม่นหั้นนะ
ดำแท้โจรก็บ่มัก
ดำได้จนกูมัก <laughs> โอเค
โจรก็แลแท้
เดี๋ยวน้องลี่กับน้องหนิงขอตัวลากันไปก่อนเด้อเนาะผู้ใดอยากอ่าติดต่อกะเดี๋ยวน้องลี่ทิม Facebook แล้วก็เบอร์โทรไว้ในใต้คอมเมนต์เด้อเนาะผู้ใดอยากเป็นกำลังใจให้น้องหนิงก็สามารถติดต่อได้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องหนิงเด้อเนาะเป็นการสูญเสียสิ่งสิ่งของที่ใหญ่ที่สุด
แม่น
ในชีวิตเลยก็ว่าได้เนาะเป็นของป้าติ้งว่าซื้อให้
แม่น
เป็นแม่เนาะเพิ่นซื้อมาเที่ยวนำกันเพราะว่าเที่ยวไปตลาดตะลีกะไกล
เพราะว่ามีรถคันเดียวเดะ
หลัก อืมยากเนาะอายเพิ่นก็ไปการจีน่าแล้วน้องลิงสิไปขายเลขก็ยากแล้วก็เลยว่าตัดสินใจซื้ออีกคันนึงแต่ว่าก็โจรเอาไปซ้ำเนาะ
ยาก ไปจอยเนาะทุกคน
<laughs>
ซื้อมาได้สามเดือน แต่ว่าขี่หั้นก็บ่ฮอดดอกเนาะ เพราะว่าน้องหนิงจอดไว้ตลอด
อืมบ่ค่อยได้ไปสิเด้อ
ขี่แต่อั่น ขี่แต่วันเสาร์วันอาทิตย์เวลาน้องหนิงไปเวียกเนาะ
อืม
มีแต่เท่านั้น
โอเค ตอนนี้ก็ได้ไปแจ้งความไว้แล้วเนาะกะบ่ส่วนน้อยก็ขอให้ได้คืน แต่ว่าก็บ่อยากคาดหวัง เพราะว่ารถของคนอื่นเสียก็เสียตลอด แต่ก็น้อยสิได้หั้นนะแต่ก็ขอให้ได้เด้อเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนสามคนขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย